สวัสดีครับนะครับ วันนี้ช่อง Nisa Channel นะครับ วันนี้จะพาไปเลี้ยงกระต่ายยักษ์ไจแอนท์กันเนาะนะครับลุยน้ำเลยนะครับ กำลังจะย้ายสถานที่ใหม่นะครับอ่าเอาแซงไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ว่า เราเลี้ยงกระต่ายกันยังไงนะครับลำบากลำบากหน่อยนะครับน้ำท่วมน้ำท่วมไปดูกันเลยครับ อ่า เหมือนเดิมทุกวันนะครับ เดินลุยน้ำท่วมนะครับ ไปเลี้ยงกระต่าย ครับ น้ำขึ้นแล้วครับ น้ำขึ้นแล้วโลกระวังไฟด้วยนะ ครับอืม ทุกวันครับนะ ตอนนี้น้ำยังขึ้นอยู่นะครับลุยน้ำท่วมนะครับ ไปเลี้ยงกระต่ายกันก่อนเนาะ ครับท่วมนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นก็ยังยังไม่เยอะนะครับ ช่วงบ่ายๆน้ำก็จะลง นะครับอืม นะครับ <laughs> วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ส่วนบ่อนู่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ <laughs> นี่ก็ยังแฉะๆอยู่เลยนะ นะครับ ยังไม่ปลอดภัยก็เลยยังไม่ได้เอานู่มาลงนะครับนะ นะครับ เพราะว่า นะครับ นี่น้ำกำลังขึ้นนะน้ำมันปริ่มมานี่แหละครับนะ นะครับ น้ำมันแช่มานี่แหละนะครับ ยังไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ยัง ยังไม่เอานู่มาใส่นะครับ นี่ครับ น้ำเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ ได้ยินเสียงน้ำไหม น้ำเริ่มเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะเห็นปะ ได้ยินไหมครับโน่นนะครับ ตรงมุมนู้น นั่นแหละครับเห็นเปล่า นะครับเริ่มไล่เข้ามาแล้วนะครับ <laughs> นะครับ อืม โอ้โหระดับน้ำนะครับเป็นไงครับ นะครับ ประมาณสามสิบเซนได้นะครับแผ่นหนึ่งนะนะครับขึ้นมาแล้วแผ่นกว่าๆนะครับ อ่านี่ครับผมก็มาเลี้ยงกระต่ายนะครับหน้ากระต่าย เขาเรียกว่าเฟมิเจแอนเนาะนะครับกระต่ายยักษ์ใจแอนก็แล้วกันนะ
หิวเหรอลูกนะหิวเหรอหืม
นะครับ นะครับ <laughs> อ่านะครับ
Nisa หิวเหรอลู กหืม
นี่ก็คือกำลังเป็นแม่ลูกอ่อนนะ นะครับโอ้โหนี่ออกวันที่สิบหกนะครับ นะครับออกวันที่สิบหกนะครับ <laughs> อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ได้กี่วันแล้วนะครับ
Nisa นะจ๊ะ
นี่ยังไงครับนะ นะครับพันใหญ่ก็ใหญ่ของจริงเนาะวันนี้ที่ยี่สิบสามแล้วแม่ สิบหก เจ็ดวันนะครับโอ้แม่ก็ดุแม่ก็ดุนะครับออกมาแปดตัวนะครับนะ น่าซี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับมีซี่ข้าวมั่งนะครับซี่ดำมั่งซี่เทามั่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวลูกหล่น
อุ้ยคอหักแล้วมั้งลูกเออยังนะนะครับนะ เป็นไงครับลูกเจ็ดวันนะครับตัวเต็มฝ่ามือดีจังนะครับนะ อ่าดูซี่ข้าวมั้งนะครับดูซี่ข้าวมั้งโอ
อื้
ย
มอย่าดุนะสิลูก
อ่าตัวซี่ข้าวมั้งอ่ะแปดตัวอันเนี้ยนะครับดุดุนะครับอ่ะหมกลูกก่อนนี่ดุนะ
อืมแม่จะทำความสะอาดเท้าให้ ดุมาก
นะครับดุนะครับนะ
ห่วงลูก
อ่านี่ก็ตัวเพาะพันธุ์นะครับนะ นะครับอ่าครับเลี้ยงกระต่ายก็ระวังเป็นขี้กากหน่อยนะครับนะ เนี่ยนะครับเป็นขี้กากผมก็ ฉีดยาให้แล้วนะ นะครับ นะครับฉีดยาให้แล้วอันนี้ตัวพ่อพันธุ์นะครับ
เออเห็นไหมจ๊ะเสียงขัดยาอ่อนๆให้ลูกเดี๋ยวนะลูกนะ
อันนี้ใครเนี่ย
นี
นุ่มน่ิ่มนะครับอันนี้ shorthair
นิ่มก็ท้องอยู่เต็มที่แล้วลูกนะ
อันนี้ก็ทองโยเต็มที่นะครับนะอ่านุ่มนิ่มจ้า อ่าเฮ้ยลูกโอ้ทองโยแล้วโอ้นุ่มนิ่มเอ้ย นะครับนี่ก็ short American Shorthair นะนู่แกตบีนะรอลุ้นอยู่นะครับ นะครับโอ้หมดขึ้นแล้วแม่ได้ทิ้งได้นะเนาะ เออวันนี้ลืมหมกกล้วยมาให้นี่เลย เอาไปให้กระต่ายไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปปอกหลังให้กระต่ายนะ โอเคนะครับเท่านี้นะครับอ่านี่อีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้ shorthair ตัวผู้นะครับเลี้ยงมันไม่เยอะหรอก อ่าเท่านี้ก็นะครับ